แรดิชเพาะในกระถางมังกรงอกแล้วค่ะ งอกดีมากเลยนะคะ สวยด้วยนี่ตะมุตะมิเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแรดิชก็ค่อยๆเจริญเติบโตค่ะ แรดิชมีอายุการเก็บเกี่ยวแค่ 20-30 วัน อายุสั้นๆ เหมาะสำหรับปลูกในฤดูหนาว เพราะว่าแรดิชชอบอากาศเย็น สำหรับการดูแลแรดิชเมื่อแรดิชอายุครบ 15 วัน เราก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักจากเศษอาหารสัก1ครั้ง กระถางมังกรขนาดนี้ใส่สัก4ช้อนโต๊ะแล้วก็พรวนดินไปด้วย แล้วก็รดน้ำหมักปลาทะเลสัปดาห์ละ1ครั้งก็คือ7วัน อัตราส่วนการใช้2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตร น้ำหมักปลาทะเลจะมีธาตุอาหาร NPK ค่ะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตราส่วนการใช้2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรลดทุกๆ2วัน น้ำหมักปลาทะเลจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินทำให้แรดิชดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย แรดิชก็มีอายุครบได้1เดือนแล้วนะคะ ประมาณ1เดือน10วันเนี่ย นี่พร้อมเก็บกินได้แล้ว ถ้าอายุครบ1เดือนคือ30วันเนี่ยเราก็ควรที่จะถอนกินค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าปล่อยให้อายุเยอะกว่านี้ หัวจะด้านจะไม่อร่อย เนี่ยอันนี้ก็พร้อมที่จะกินได้แล้วค่ะ
ที่แขวนกระถางต้นไม้ ใช้วางกระถางต้นไม้กระถางผัก กระถางแคคตัสนะคะ แล้วก็ วางกระถางอิฐกระถางดำหรือจะวางกระถางแบบรางยาวก็ได้ ใช้แขวนบนรั้ว แขวนบนที่สูงหรือว่าแขวนที่ระเบียงคอนโดก็ได้นะคะ มี2สีให้เลือกราคาหลักสิบค่ะ สนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าในคลิปเลยนะคะ